พวกเราใช้เวลาเดินทางกันหนึ่งชั่วโมง วิวข้างทางดูเพลินสบายตามากเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาทำอะไรแถวนี้คะ
แวะพักรถค่ะ
พักรถค่ะ
จริงๆมันจะมีจุดแวะพักรถอีกจุดหนึ่งอ่ะที่แบบขายของมีของขายเยอะๆอ่ะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง และที่สำคัญคือ
มีปลาหมึกขาย ปลาหมึกย่างอร่อยมาก
ใช่ หวังว่าตอนกลับเขาจะแวะให้เราเนาะ
อื
ไหนคะ
ม
แบรนด์ไหนคะ
อร่อยอร่อย่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
นี แบรนด์ไหนก็ไม่รู้ ใครซื้อให้ ผู้ปกครอง
แม่ตักซื้อให้
เอาเข้าไปได้นี่นะคะ
อร่อย
เป็น hot choc อ๋อ hot cocoa นะนี่
พวกเรามาถึงที่หมายกันเร็วกว่าที่คิดนะ plan ตอนแรกคืออยากให้นางรำไหว้พระขอพรก่อน
เดี๋ยวเบจะต้องขอพร วันนี้
อ๋ออ๋อเรามาวัดเหรอ
วัดก่อนลูก
อ๋อ
ขอพร อยากเรียนเก่ง สอบเข้าที่ไหนได้หมด โอเค อืม สู้ๆค่ะ ตั้งใจนะ บอกชื่อ อายุ วันเกิด โรงเรียนที่หนูอยากเข้า ปีไหนที่หนูอยากเข้า